Patch สามจุดสอง ครึ่งแรกนาฮิดะโยมิยะ เทพไฟ โนเอล สวัสดีครับ ผม Arcanonz เอง ตัวละครในตู้ patch นี้จะเป็นยังไง เรามาฟังรีวิวฉบับรีบกันเลยดีกว่านาฮิดะยังไม่เข้าฉะนั้นเรารอคลิป First Impression กันก่อน Yoimiya ตัวละคร On Field ดี พี เอส ที่จุดเด่นคือเรื่อง Single Target การตีบอสมอนเดี่ยว นั่นคือจุดเก่งหนึ่งเดียวของ Yoimiya เมื่อไหร่ก็ตามที่เอา Yoimiya ไปตีมอนหมู่โยอิมันก็จะร้องไห้อยู่เงียบ ข้อเสียใหญ่ๆของโยอิคือเป็นตัวละครที่เก่งไม่เท่าตัวอื่น ในมุมมอง meta ทีมธาตุไฟอื่นๆเก่งกว่าโยอิมากๆทำให้โยอิแทบไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดในสถานการณ์ไหนเลย ข้อดีข้อเดียวที่เราจะยกมาให้โยอิได้ก็คือความเล่นง่าย กด skill E แล้วก็รัวเมาส์ ไม่มี rotation ที่ยุ่งยาก ไม่มีวิธี combo ที่ลำบากแค่รัวเมาส์เท่านั้น นั่นก็คงจะเป็นข้อดีสำหรับบางคน แต่ก็อย่าลืมว่ามันอาจจะเป็นข้อเสียของบางคนเช่นกัน ด้วยความที่เป็นตัวที่เล่นง่ายเกินแค่รัวเมาส์ มันก็ทำให้สำหรับบางคนก็อาจจะเป็น gameplay ที่น่าเบื่อได้เช่นกัน ฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจกดกันมาเนี่ยก็อย่าลืมคิดเลี่ยนก่อนละและเอาจริงๆนะตู้มาคู่เทพไม้อย่างนี้ใครมันจะมอง Yoimiya วะ Bennett เทพแห่งธาตุไฟของเราที่หลายๆคนกล้าพูดได้ว่านี่คือตัวละครไฟที่เก่งที่สุดในเกม support healer ตัว buff แต่ถึงแม้ว่าจะเป็น support เนี่ยถ้าหยิบ Bennett มาเล่น damage ทีมพี่แกก็เก่งระดับ top ๆตัวละครสาย buff ตัวนี้แค่เราใส่ไปในทีมที่ต้องการ buff attack เราก็ได้ผลประโยชน์จากมันเยอะมากๆแล้ว ยังไม่รวมที่ว่านี่เป็นตัว heal อีกด้วยนะถ้าใครจะตามหากลุ่มดาวเนี่ยแล้วก็บอกไว้ก่อนว่า ซี หนึ่ง Bennett นั้นก็เกินพอสำหรับตัวละครนี้แล้วแน่นอนว่า C อื่นๆถ้ามีมันก็ดี แต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆอยู่แค่ ซี หนึ่ง เท่านั้นฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่คนที่ไม่มี Bennett จะตามหา Bennett มาใช้กัน แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเราไม่ต้องการ ห้า ดาวในตู้เนี่ยเราใจเย็นๆไม่ต้องรีบรอกด Bennett ในร้านค้ากันได้ เพื่อที่เราจะไม่ได้ใช้เพชรของเราฟุ่มเฟือยโนเอลน้อง mage on field ดี พี เอส ธาตุหินที่เป็นเวอร์ชัน downgrade ของอิโตะพูดกันตรงๆเลยน้องโนเอลถึงแม้ว่าจะน่ารักแค่ไหนเนี่ยน้องก็ไม่เก่ง มันเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่มันคือความจริง ซี หก โนเอลทำให้น้องเป็นตัวละครที่เล่นได้ดีระดับหนึ่งแต่กว่าจะถึง ซี หก เราก็ต้องใช้เวลาไม่น้อย และถึงแม้ว่าจะเป็น ซี หก แล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นเวอร์ชัน downgrade ของอิโตะอยู่ดีที่เป็นตัวละครสำหรับ main ธาตุหินหรือคนอวยเท่านั้นเพราะนอกเหนือจาก main carry ทีมหินแล้วนั้นโนเอลก็ไม่มีทีมให้เล่นได้เลย Razor On Field ดี พี เอส กายภาพท่าที่ถูกลืมไปแล้วในเกมนี้ นี่คืออีกหนึ่งตัวละครที่ไม่เก่งเช่นกัน Razor เป็นตัวละครที่ต้องยืนสนามนาน แต่ว่าต่างกับเซียวหรือไซโนที่ยืนสนามนานแล้วก็มี damage ที่แรง Razor ไม่ได้มี damage ที่แรงไปสู้ตัว ห้า ดาวทำให้ตัวละครนี้ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลย แต่เพราะธาตุไม้เข้ามาเนี่ย Razor มีทีมสนุกๆที่ดีระดับหนึ่งเข้ามาให้เราเล่นกัน Razor Burgeon Overload Electro Charge Burning ทีมสายปฏิกิริยาธาตุที่เน้นการรัวปฏิกิริยาธาตุโดยใช้ Razor คู่กับ Bennett ซี หก แล้วก็ตัวน้ำแล้วก็ตัวไม้ใครอยากจะรู้จักทีมนี้เพิ่มไปดูคลิปนี้ของซาเจฟกันได้ จริงๆตู้นี้แล้วก็มีครบเลยนะ Bennett Razor นาฮิดะนี่มันตู้ของทีม Razor อันนี้เลยชัดก่อนจะจากกันไปทุกคนอย่าลืมว่าอย่ากดตามหาตัวสี่ดาว แต่จริงๆแล้วสี่ดาวตัวนี้ก็ไม่มีอะไรให้น่ากดเท่าไหร่อยู่แล้วนะ ผมคงไม่ต้องเตือนหรอก แล้วก็อย่าลืมว่าอย่ากดตู้ไว้ในเกมเชี่ยนี่เลยหมดเวลาของผมแล้วทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด sub กันด้วย ผมไปแล้วจ้ะ